อันนี้ ดาบหยกนะฮะ Jade Sword เดี๋ยวเราลองมาขายกันดูว่าจะได้เท่าไหร่ครับ250 บาท โอ้ good good price โอเคครับ อันนี้ หน้ากากครับ Stand Mask 250เอาปืนไฟฟ้าไปขายนะฮะ มาดูกัน ชิง150 บาท ทำไมถูก เอาไรเฟิลไปขาย ได้30 บาทครับผม เดี๋ยวเราลองเอา shotgun ไปขายดูครับ21 บาท เดี๋ยวเราเอาลูกซองสั้นไปขายครับ20 บาท เอารีวอลเวอร์ไปขายครับ15 บาท เมาเซอร์ไปขายครับได้เท่าไหร่14 บาท ปืนนาวีรีวอลเวอร์ไปขายครับ20 บาท นี่ครับเราได้ดาบมาเดี๋ยวเราไปขายดูครับ15 บาท เราได้ขวานโทโมฮอกมาครับ15 บาท werewolf 20 บาทครับ เราได้ bolt action rifle มานะฮะ30 บาทเลยเหรอ โอ้แพงอยู่นะ มีดแวมไพร์มานะ100 บาท ทวน อย่างเงี้ย เราเอานิโคลาเทสลามาแล้วครับ ขายแล้วนะ จึง300ครับผม
เก็บ
เราขายได้เรียบร้อย300